สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูต้มแซ่บไส้ตันค่ะ มีความแซ่บนะคะ และพร้อมมีทำที่ง่ายมากๆเลยนะคะ กับข้าวก็ได้ค่ะ กับแกล้มก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็คือเครื่องต้มยำ มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดค่ะ แล้วก็มีรากผักชีด้วย ทุบบุบๆนะคะ ใช้สองรากค่ะแล้วนี่ก็คือหอมแดงที่ทุบบุบๆแล้วใช้สักสี่หัว แล้วนี่ก็คือไส้ตันค่ะ ต้มและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเราก็มาตำพริกแห้งที่เราคั่วสดๆกันเลยค่ะ ตำพอบุบๆค่ะ แล้วเราก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูด้วยค่ะ ก็ตำพอบุบๆเหมือนกันค่ะ นี่ความหอมวันนี้เราจะใช้เป็นใบโหระพาแล้วก็ใบกะเพราด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนของการต้มแซ่บกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำลงไปพอประมาณ เครื่องต้มยำทั้งหมดนะคะ ที่เราได้บอกไว้ใส่ลงไปให้หมดค่ะ แล้วก็หอมแดงก็ใส่ค่ะ จากนั้นเติมผงปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายไปอีกนิดนึง จากนั้นค่ะตัดมาที่น้ำต้มยำของเรานะคะ น้ำต้มแซ่บเดือดจัดๆ ให้เราใส่ไส้ตันลงไป เราจะใช้เวลาต้มทั้งหมดนะคะ สิบนาทีค่ะ ตอนนี้ค่ะเรารวบรัดตัดมาที่ สิบนาทีแล้วค่ะ เราจะใส่เป็นข้าวคั่วลงไปค่ะ ในเมนูของต้มแซ่บนะคะ จะต้องใส่ข้าวคั่วด้วย ถ้าไม่ใส่นะคะ ก็จะกลายเป็น ต้มยำ เราจะต้มไปอีก ห้า นาทีนะคะ สำหรับหลังจากที่เราใส่ข้าวคั่วลงไป รวบรัดตัดมาที่ ห้า นาทีแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ ความหอมค่ะ กะเพราแล้วก็ใบโหระพาใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ ให้เราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็คนเขาสักเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติของความแซ่บกันค่ะ เริ่มจากการใส่พริกขี้หนูลงไป ที่เราได้ตำทุบบุบๆไว้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องชิมนะคะ เอารสชาติความแซ่บที่ตัวเองต้องการค่ะ ความแซ่บของเราไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะให้เข้ากัน แล้วก็ชิมนะคะ ส่วนอีกอันนึงที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือพริกแห้งที่เราคั่ว แล้วก็ตำบุบๆไว้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกคั่วลงไป คั่วหอมๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูต้มแซ่บไส้ตันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็เยี่ยมค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ